แล้วเนาะ มึงไปตรงกลางดิไปตรงกลางดิไปดูดิป้อมมันยิงแรงไหมกูอยากรู้ damage มันไปดูดิเดี๋ยววิ่งไปวิ่งไปไปดู damage แรงเปล่า โอ้แรงแรงใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอ้ ว้าวว้าว mage ไปก่อน mage ไปก่อน mage เข้าไป mage เข้าไป mage แทงไว้แทงไว้แทงไว้คุยอะไรนักหนาอะไรอย่าคุยเด้อดิเฮ้ยใจคอไม่ดีว้าลาก่อย
ใครวะเนี่ย อ้าว
โอ้ยอย่าร้องอย่างนั้นสิมันโอ้ยไม่เอาอย่าร้องอย่างนั้น โอ้ยไม่ร้องอย่างนี้สิมันจะมันบูมันจะเล่นไม่ไหวเอานะ โอ้ยสุดยอดไปเลยพลังบาสุก้าแรงมากเลยใหญ่มากเลยตูมมากเลยเมื่อกี้ตูมเลย
ขอบคุณ200 ดาวค่ะ
ขอบคุณ200 ดาวด้วยนะ
<laughs>
ขอสัก1,000 ดาวได้ไหมครับ
ไม่ขอดาวขอคน stream ได้ไหมขอคน stream ได้ไหม
อ้าว
ไปดูสาวๆแล้วเราแย่งเข้าสาวๆด้วย
เสียงชัดแจ๋ว
เฮ้ยจบพอดีเลยว่ะ189098
9 0 9 8 8
จ้าเข้าทันว่ะเย็ดเก้
พี่มีแฟนนะครับพี่มีแฟนยัง
ปิดไมค์ทุกช่องทางค่ะปิดไมค์ทุกช่องทางค่ะ
ทำไมกูไปไหนกูโดนดุอย่างเดียวเลยวะ
พี่มีแฟนยังครับ
ไม่มีค่ะโสดพี่วีปะเนี่ยไม่ใช่หรอกตัวปลอม
ก็ลองดูได้นะจริงหรือปลอมอ่ะถ้าโดนไปก็จะได้รู้ว่าจริงหรือปลอมไง
ลูกเพจชอบแกง อยาก
เฮ้ย
รุ่นนะคะ
มาจะเล่นฝั่งตรงข้ามจะได้แบบนั้นเราเล่นตัวล้วงจะได้
ผมตัวจริงผมตัวจริงครับ
ตัวจริงป่ะพี่
ตัวจริงครับ
ตัวจริงป่ะพี่
ปลอมตัวปลอมตัวปลอมไม่คุยด้วยแล้ว
ตัวจริงป่ะพี่เสียงคุ้นๆนะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเสียงคุ้นๆอะ
เสียงคุ้นๆนะเนี่ย
อะไรอะ
เสียงคุ้นๆเนี่ยไอ้เหี้ยคนเล่นเอรันดอร์เนี่ยมึงเสียงคุ้นแล้วเนี่ย
คุยด้วยแล้ว
เสียงมันคุ้นมากเลย
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยเจปะเนี่ย
อ้าว
ไอ้เจวะไอ้สัตว์ใช่เจไหมมึงนี่เร็วมากนะไอ้เวน
เฮ้ยเอลาดอ
หนูจะไม่ย่อส่วนนะคะอยู่ตรงนี้
เอลาดอ เอลาดอ เฮ้ยมึงบินไปไหนอะรอกูด้วยดิเหี้ยโอ้ยมึงบิน เอลาดอ เอลาดอ มึงฟังกูดิเอลาดอ มึงไปตรงกลางดิไปตรงกลางดิไปดูดิป้อมมันยิงแรงไหมกูอยากรู้ damage มันไปดูดิ
โอ้ย
ดูดิเดี๋ยววิ่งไปวิ่งไปไปดู damage แรงเปล่า โอ้แรงแรงใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอ้ ว้าวว้าวสุดยอดไปเลย
จริง
เฮ้ย mage จะแหลมดิ mage จะแหลมแหลม
ไปก่อน
mage จะแหลมอย่าแหลม เอลาดอเอลาดอป้อมล่างแรงป้อมล่างมันแรงเปล่าไปดูดิ ไปดูป้อมล่างดิ
เอาอีกเหรอพี่
ไปดูดิมันแรงหรือเปล่า2 เมตรพอ2 เมตร
แรงอยู่แรงอยู่
โอเคโอเคโอเคอย่าเล่นนะป้อมมันแรงอยู่ระวัง
พี่ไปได้ปะ
เมดคีบมาเมดคีบมา
<laughs>
นู่นคีบมา
โอ้ยแป๊บนึง
ไอ้ไม่ต้องมาไอ้เมดไปดูฟ้ามันดิมีป่ะเมดไปดูดิ ไปดูฟ้าดิ เร็ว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 อ้าวโอ้ช่วยด้วย
เอาล่างไหมพี่เอาล่างไหมพี่
เฮ้ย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  carry แจก carry แจก carry แจก
เอาเลยพี่เอาเลย
carry แจก ดูอยู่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  mage มาเติม mage จะแช่เลนนี่ mage
ไม่ไปโว้ย
มาดิเร็วเร็วเร็วชนมันเลยชนมันเลย ชนวิ่งชนดิวิ่งชนวิ่งชนไปดิ mage อย่ามายืนหลังดิไปเร็ว เออ
แสดงตัวมาเป็นใครเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวเอ็นลอยลอยลอยเออยิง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 โอเคโอเคไปกลางไปกลางไปกลาง mage ดูล่างไว้ mage ดูล่างเดี๋ยวป้อมแตกไม่ต้องกลับมานะไม่ต้องกลับมาไม่ต้องกลับมา
ไม่กลับมาด้วย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไม่ทันไม่ทัน เออไปเร็วไปเร็วแดงไปเร็วแดงไปเร็วไม่ได้ใช้เว้ย mage ไปก่อน mage ไปก่อน mage เข้าไป mage เข้าไป mage แทงไว้แทงไว้แทงไว้หุยอะไรนักหนาอะไรอย่าหุยเด้อดิเฮ้ยใจคอไม่ดีว้าลาก่อย
ใครวะเนี่ ย อ้าว
โอ้ยอย่าร้องอย่างนั้นสิมันโอ้ยไม่เอาอย่าร้องอย่างนั้น โอ้ยไม่ร้องอย่างนี้สิมันจะมันบูมันจะเล่นไม่ไหวเอานะ โอ้สวยสวยสวยโอ้ ยอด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 
ปิดไม่หนีเลยปิดไม่หนีเลยอะไรวะเนี่ย
โอ้สตรีมเมอร์จะมาปิดไมค์หนีได้ไง ยิงปะเนี่ยยิงปะเนี่ยยิงแล้วโอ้ยอย่ายิงดิ อย่ายิงดิ
เฮ้ยเราปีเบา ปีเบาร้อนเนี่ย
ไอ้เน็ตค้าง ถอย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 
ต้อยก่อน
เฮ้ยกลางกลางใครทิ้งกลางมาวะ
โอ๊ยแป๊บนึง
ไปดูดิเดินเร็วๆเมดโอ้โหไม่ทันอะไรป้อมแตกแล้วโอ้ยเมด โอ้ย เมดออกตัดเลือดยังตัดเลือดเร็วตัดเลือดเร็ว
ไม่แตก
ตัดเลือด ตัดเลือดตัดเลือด ตัดเลือด
อะไรเนี่ยโอ๊ย
โอ้ ยบอกให้ตัดเลือดโว้ย
โอ้ปีเบาไม่เจอก็เลย
ต้องมาโยนปะเนี่ย
ป่าอย่าโยนดิครับป่า
ไอ้โยนอะไรตั้งใจเล่นอยู่อ้าวโอ้โหหมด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 โอ้โหโคตรหล่อโคตรหล่อเห็นไหมเห็นไหมดูดิดูดิโอ้โหสองตัวมันโอ้ย
พี่โมด้วยพี่โมด้วย
กูเข้าดิเด็กตามึงแย่กูเข้าก่อนมึงจะบ้าเหรอ
พี่โมด้วย
โอ้โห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  โเด็กตาเอ้าเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สัส
เฮ้ยเด็กตามึงคนหรือควายไอ้เหี้ยมันจะตายอยู่แล้วมึงวิ่งหนีมีหน้ามึงบ้าหรือเปล่าจังหวะนี้กูไม่เข้าใจมึงเลยเอ้าอะไรของมึงวะพอกูตายปุ๊บเสียขวัญไอ้เหี้ยไอ้เอลดอเอลดอมึงขึ้นบนแทนดิไอ้เด็กตาแม่งเล่นเหี้ยอะไรไม่รู้อะตายห่าแล้ว
ครับพี่
น้ำผึ้งมะนาวไหมคะ
เล่นอะไรของมันวะ
เขามาด้วยกันใช่ไหมทุกคน
มึงถอยไปเลยไม่ต้องยืนหรอกเหี้ยยืนไปก็ไม่มีประโยชน์เนี่ยกลับบ้านไป
โอ้ โอ้
โอ้ยอย่าร้องอย่างนั้นสิอีหนู
โอ้ย โอ้
ไอ้เพจนี้เขาค้างบ่อยจังวะ
เอลดอตีบอลนี่ตีบอลตีบอลตีบอลเมดไหมเอ้ยเมดเมดช่วยเพื่อนนี่อย่าดูอย่างเดียวนี่ช่วย
ตัวเองมันเยอะมากเลย
อย่าไปกลัวมากับใครอย่าไปกลัว มากับพี่ไม่ต้องกลัว โอ้โหไก่ตาย เฮ้ยเอลดอแจกเว้ย เฮ้ยเอลดอโคตรแจกเลย เอลดออย่างแจกเลยเว้ยไม่เกิดแล้วเอลดอ เอลดอโอ้ยสุดยอดไปเลยพลังบาสุก้า แรงมากเลยใหญ่มากเลยตูมมากเลยเมื่อกี้ตูมแล้ว เอาเร็วเร็วเข้าไปเข้าไปเข้าไปแทงหน่อยแทงหน่อยเมทแทงหน่อยเมทแทง ตีตีเมทตีป้อมดิเมทตีป้อมดิเมทตีป้อม
แทงอะไรเล่า
แทงหน่อยแทงหน่อยได้ไหมเนี่ยแทงอย่างเงี้ยแทงแทงอย่างเงี้ยได้เปล่าฮะ
โอ้ย
โอ้โหช่วยกูด้วย เฮ้ยเอลดอแม่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลยโอ้ยไอ้เหี้ยกูเล่นมูลาดมึงตัดคีบหาเหี้ยอะไรแล้วเพื่อน
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย
โอ้ยเขาเจ็บเขาเจ็บน้องเขาเจ็บน้องเขาเจ็บไปดูดิเขาโดนอะไรวะ เฮ้ย carry แจกวะ เฮ้ย carry แจกวะ
กูไม่น่าเชื่อพี่เลยตอนต้นเกมเนี่ย
เฮ้ย
พี่ครับไปรันดอไปต่อครับพี่
เอลดอเอลดอไปบนไปบน1 1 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 1กับเซริก้าน่ะ1 1 1 1มึงก็1 1ไปดิ ทำได้หรือเปล่านะทำได้หรือเปล่า แค่นั้นแหละ ถ้ากูไม่บอกก็ไม่ได้ฆ่านะมึงอะ อ๋อ เข้าไปน้องหนูนุ่นเข้าไปเร็วเข้าไป โอ้โห อ๋อเป็นไรอีหนูเป็นไรอย่าร้องอย่างนั้น เป็นไรพี่ยังไม่ได้แทงเลยเนี่ย
ไอ้แทงเลย
เอ้ยอย่าแทงจริงๆเล โอ้ยมึงก็เคลียร์จังเลยกูจะตี stack โว้ย โอ้โหโคตรโหด
เงียบอะทำไมเงียบ
โคตรโหดเลยว่ะ ขวาขวาดิฟอร์เรนเข้าดิเข้าดิโอ้ยมึงอะไรกันวะยึกยึกยักยักงกงแงกแงก จะเข้าก็ไม่เข้ากลัวอะไรก็ไม่รู้ เออตายตายเมดเมดถอยมาอีหนูพี่มารับแล้วถอยถอย ถอยดิ โอ้โห รอดไหม เป็นไงแสบไหมแสบไหมแสบหรือเปล่า ตาย โอ้โคตรโหดเลยวะ บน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 เล่นคนเดียวดิโชว์บ้างดิมึงอะโชว์บ้าง โชว์ดิโชว์ดิ อย่าให้กูโชว์เยอะโอ้ยไก่ตายอีกแล้ว
ไม่ปกป้องหนูเลยอ่ะ
ดูพี่นะน้องดูพี่ไว้ดูพี่ไว้ ดูไว้นะดูไว้จับตาดูนะ จับตาดูไว้นะ
โอ้โห
ดูไว้ดูไว้ดูไว้ถอยมาเมดเมดไปทำเหี้ยอะไรเมดอยู่ไหนวะเฮ้ยเมดกูหายไปไหนวะเนี่ย
ตายแล้ว
ตายหาเป็นคนแรกแล้วพี่
โอ้ย
ขอบนหน่อยครับ โอเค
อันนี้ กูโดนล็อก กูโดนล็อกไอ้เหี้ยกลับไม่ได้
โอ้ย
พี่จนกว่าผมอีกนะเนี่ยพี่
เออมึงรวยแล้วมึงทำเหี้ยอะไรมั่งไอ้เหี้ย
ผมว่าผมโยน
มึงยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเนี่ยมึงฆ่ามันดิ มึงนี่รวยเหมือนคนบางคนเลยนะรวยแต่ไม่ทำอะไรเนี่ยอะรวยเหมือนกันเลยนะเนี่ยมึงอะรวยแล้วมึงเคยทำอะไรไหมฮะตายโอ้ตายอีกแล้วเอลาโดโดนอีกแล้ว
อุ้ยแมงคอ
มึงก็ล้างสิเมดไอ้เหี้ยโลมึงก็ล้างบ้าง ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอลาโดแทงดิแล้วมึงเคลียร์หาเหี้ยเลยเรากูรอ stack อยู่ เออเอาดิเอาดิมึงก็เอาดิโอ้โหต้องให้กูฆ่าเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
แอดวีค่ะ
สวยสวยสวยโอ้โชว์โอ้สุดยอดไปเลย เฮ้ยสามทางสามทางสามทางสตรีมเมอร์ต้องสามทางเว้ยไปมารอ mage เกิดก่อนรอ mage เกิดก่อนเอาดิเอาดิเปิดดิปึงอ่ะเปิดดิมึงไปไหนมึงไปไกลยังเปิดดิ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 เดี๋ยวกูตาม เฮ้ย
เอาวิ่งแล้วด้วย
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะเคลียร์ทำเหี้ยอะไรลูก
ลืมพี่ เล่นป่าบ่อยลืม
เฮ้ยเมนก็อย่าเคลียร์ดิขอตีหน่อยเออ เฮ้ยช่วยกูดิเดี๋ยวกูตาย เร็ว อย่าทำอย่างที่กูคิดนะอย่าทำนะโอ้ยเด็กเหี้ยโอ้ยเด็กเหี้ยเปิดให้แล้วเปิดให้แล้วเข้าเลยเข้าเลยเอลดอเข้าเลยเข้าเลยเปิดให้แล้ว
ครับพี่
เฮ้ยมันจะเอามึงอะมันจะเอามึงอะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันจะเอามึงเฮ้ยพักมาหาพ่อมึงเหรอ ไปเอาดิไปเอาดิไล่ไปมึงอะไอ้ฟอร์เรนกับไอ้เด็กต้ามึงทำเหี้ยอะไรบ้างเถอะทำดิดูแม่งไม่ต้องไปช่วยแม่งทำเหี้ยอะไรดิสองตัวทำดิ เออเมดกูเป็นเหี้ยอะไรตายปะน่ะ
<laughs> ไม่มีใครปกป้องหนูเลยค่ะ <laughs>
โอ้ยมึงก็เคลียร์หมดเลย แล้วกูจะตีอะไรเรา เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยเฮ้ยวุ้ยจะตายบานเลยจะตายบานเลยเสร็จกูแล้วเสร็จกูแล้ว <laughs>
เฮ้ย โอ้ยเชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์แล้วโอ้ย เชียร์แล้ว
เว้ยอะไรเอลาดอโยน
ไม่ได้โยน
เอาภาพค้างเชี่ย
สวยแล้ว
โอ้ภาพค้างตอนไหนอ่ะ
ไม่ได้โยน ไม่ได้โยน
ตายหมดทีมไอเจมันโยนเมื่อกี้ไม่เห็นเลยอะเจมันยืนดูแล้วมันก็ตายตาม ไอ้เราดอยจะโยนทำไมวะ
เออน้องไม่ได้โยนนะ
อะ ไอ้ชัยอยู่ไหนไอ้ชัยอยู่ไหนเอาไอ้ชัยมาดิเรียกไอ้ชัยมา
ก็ไม่ได้โยนนะคะ
ใครบ้างวะเนี่ย ครับ
เบสอะเบสมันเป็นอะไรตายเมื่อกี้เบสเป็นอะไรตาย
ผมเชื่อแบบนั้นครับ
เคยโยนเลยค่ะ
เลือดหมดหลอดมั้งครับผมว่าจะเอาไหมครับเนี่ยบัฟดับฟ้าเนี่ย
เบสเป็นอะไรตายอะ ไม่จะเป็นไม่จะเป็นไม่จะเป็นแต่มึงก็ไม่จะเป็นเหมือนกันกูดีกว่า
ระวังเอาซ้ายนะครับมันเยอะมากเลยครับพี่พันธุ์
มีตัวเดียว
น้องอาร์ตเจอกันนะคะบ๊ายบายพี่ขอบคุณ200 ดาวค่ะ
ขอบคุณ200 ดาวด้วยนะ
<laughs>
ขอสัก1,000 ดาวได้ไหมครับ
ไม่ขอดาวขอคน stream ได้ไหมขอคน stream ได้ไหม
ตีมได้ไหม
ได้ค่ะ
เฮ้ยมูลาดแผ่นนี้มันมาจริงนะ rune ที่ผมใส่มาเป็น Awake 10 เม็ดนะครับ Awake 10 เม็ด S Silver 5 Spirit 5 นะคือถ้าไอเจมันไม่ทะลึ่งเคลียร์ creep กูหมดเนี่ย เฮ้ยเชียร์โอ้โหแล้วโอ้โหแล้วเน็ตแม่งเฮียเกินโอ้โหอะไรวะเนี่ยเน็ต โอ้ กูโดนเฮียอะไรตายวะเนี่ย คืออะไรอ่ะกูตายเพราะเน็ตหลุดโคตรเฮียเลย โอ้ยเจตายอีกแล้วเฮียเจโคตรลาบเลยว่ะเอ้าอยู่ไหนวะ
จะจบทางเดียวจริงๆเหรอครับ
ทางสิคะ
จะจบทางเดียวจริงๆเหรอครับเน็กต้าจบทางเดียวจริงๆเหรอครับ
ลงไปไวก็ดีนะกูเหนื่อยนะไอ้เหี้ย
<laughs> อย่าตีป้อมค่ะ <laughs> โอ้ยขอบคุณแอดวีมากเลยนะคะ
อุ้ยสติกเกอร์โคตรสวย เอามาจากไหนเนี่ยสติกเกอร์เด็กเป็ดเนี่ย
ขอกราบแทบตักได้ไหมคะ <laughs>
อุ้ยน่ารัก
เฮ้ยมึงก็ตีดิไอ้เมดตีดิเมด
จานเจมาแบกขอบคุณพี่เจด้วยค่ะ พี่เจพี่วีแล้วใครบ้างก็ไม่รู้เนี่ยงงไปหมดแล้วจานเจจานวี ต้องเรียกยังไงคะเนี่ยโอ้ ต้องเรียกยังไงคะเนี่ยโอ้
กูเกลียดทรงผมกูมากเลยตอนนี้ กูตัดเองเลยนะ
เมา